พอเปิดแอร์เราสังเกตรอบนะครับปึ๊บ เนี่ยมันเหวี่ยงครับ คือมันกระชากแรงครับเดี๋ยวเราลองมาติดกล่องไอ้ควบคุมแอร์ดูนะครับกล่องไฟแอร์นะครับตัวนี้ นี่ฮะสำหรับรถ ที่แปลงคอมมาไม่ตรงรุ่นใช้กล่องตัวนี้เป็นชะลอรอบนะครับ เลี้ยงรอบไว้นะครับไม่ให้มันตกเร็วหรือเลี้ยงรอบไม่ให้มันร่วงนะครับให้มันชะลอเลี้ยงรอบแล้วก็ให้รอบมันดันขึ้นนะครับหรือที่เรียกเขาเรียกว่าเลี้ยงรอบ หน่วงเวลาหน่วงรอบอะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่จะเรียกเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดูโอเค ครับเดี๋ยวเราจะมาติดกล่องไฟแอร์กันนะครับกล่องไฟแอร์ก็จะมี2ฝั่งนะครับฝั่ง2เส้นนะครับตัวนี้ครับ ดำบวกสีดำลบแดงบวกครับแล้วฝั่งเส้นเดียวเป็นไฟบวกนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสัญญาณเข้าครับจากไอสัญญาณสวิตช์ในห้องโดยสารครับเปิดแอร์ ไฟจะเข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้เข้าสู่หน้าคาร์ดคอมแอร์นะครับก็อันดับแรกเราหาขั้วลบหาง่ายมากเลยขั้วลบเนี่ยก็ตามไอ้โครงรถนี้เป็นขั้วลบหมดเลยครับไม่ต้องโยงไปถึงแบตเตอรี่ครับก็ทำหางปลาไว้นะครับเผื่อจะง่ายต่อการขันน็อตนะครับหรือไม่งั้นก็มัดตามน็อตเนี้ยเดี๋ยวผมขอยึดขั้วลบไปก่อนนะครับนี่ตัวนี้หางปลา ผมเอาน็อตตัวนี้แล้วกันยึดเนี่ยขันน็อตตัวนี้ ตัวนี้ได้ขั้วลบแล้วครับ หลังจากนั้นขั้วลบให้ต่อเข้าสีดำนะครับนี่ฝั่งเส้นไอ้สี ตัวนี้นะครับสีดำขั้วลบเลยต่อตรง มัดไปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมบัตรกีหรือผ้าเทปครับคราวนี้เหลือขั้วบวกครับ ขั้วบวกก็คือจากไอ้ชุดสายไฟของหน้าคาร์ดคอมแอร์ ตอนนี้ผมได้ทำการดึงสายไฟตัวนี้มาแล้วครับตัวนี้คือสายสัญญาณที่มาจากสวิตช์ในห้องโดยสารครับ เป็นเวลาเปิดแอร์สายมันจะวิ่งมาหานี่เข้าสู่หน้าคาร์ดคอมแอร์ก็เราเอาตัวไอ้ที่มาจากหน้าคาร์ดจากสวิตช์ในห้องโดยสารครับเส้นนี้ครับตัดเลยครับตัดครึ่งเลยปุ๊บตัดครึ่งแล้วก็ ตัวนี้มาจากห้องโดยสารนะครับส่วนปลายทางไปที่คอมแอร์ก็ทำการ ปอกสายเลยครับ โอเค หลังจากนั้นเราต่อเข้าตรงฝั่งสองเส้นครับฝั่งสองเส้นที่เป็นสีดำกับสีแดงครับตัวนี้เป็นขั้วบวกต่อสีแดงนี่คือต่อเข้า ชุดหน้าคาร์ด ที่จะไปเลี้ยงชุดหน้าคาร์ดคอมแอร์ครับก็ปอกสายเลยครับ หลังจากก็ต่อเข้าเส้นนี้เลยครับเส้นเดียวเนี่ยสายเส้นเดียว หลังจากนั้นเราเปิดสวิตช์กุญแจเปิด ชุดหน้าคาร์ดครับไฟมันก็จะวิ่งเข้าเส้นนี้เข้ากล่องนี้แล้วก็ออกชุดหน้าคาร์ดครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดแอร์นะครับก็รอบมันก็ประมาณนี้ครับก็จะดีดขึ้นเลี้ยงรอบไว้ประมาณ 800-900 ปิดแอร์